ในพื้นที่ 3 ไร่ของโคกหนองนาสวนลุงน้อย มีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักและการอนุรักษ์ของลุงน้อยผู้เป็นหัวใจของชุมชน โคกหนองนาแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งทำมาหากิน ที่หล่อเลี้ยงครอบครัวและคนในชุมชน แต่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้กลับไปต่อยอดสู่ความสำเร็จในชีวิตของตนเอง ลุงน้อยได้รับพระราชทานพันธุ์ถั่วฝักยาวสิรินธรเบอร์ 1 และด้วยความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ ได้เสาะแสวงหาพันธุ์พืชหายากมาปลูกในพื้นที่ โดยมีขั้นตอนสำคัญ 3 ประการคือ ปกปัก รักษา และใช้ประโยชน์ต่อยอดได้ เพื่อให้แน่ใจว่าพันธุ์พืชที่มีคุณค่าเหล่านี้ จะยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินต่อไป
แปลงโคกหนองนาของลุงน้อยนะคะนายอนันต์เจริญมีนะคะเขาเป็นแปลงแปลงหนึ่งนะคะทางที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลือกให้เป็นแปลงที่ มีการอนุรักษ์พืชพื้นถิ่นนะคะตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะซึ่งแปลงนี้ค่ะ เราได้รวบรวมพืชพื้นถิ่นและต้นไม้ประจำจังหวัดเอาไว้นะคะโดยพืชพื้นถิ่นที่เรายังคงรักษาไว้เนี่ยเป็นพืชพื้นถิ่นที่กำลังจะสูญพันธุ์อย่างเช่นต้นตะเป็ดตะไก่หรือที่ทางภาคกลางเรียกว่าต้นมหาเฮงนะคะเราจะขยายผลแล้วก็ต่อยอดให้กับแปลงโคกหนองนาแปลงอื่นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ
นอกจากการปลูกพืชเพื่ออนุรักษ์แล้ว ลุงน้อยและสมาชิกในชุมชน ได้นำผลผลิตมาแปรรูป อาทิ กล้วยฉาบสมุนไพร ทองม้วนไข่เค็ม จนได้รับรองให้เป็นสินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต แต่ยังช่วยสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย การแปรรูปนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการผลิต ทำให้เกิดความร่วมมือและความเข้มแข็งในชุมชน
ลุงก็คือเชิญอยากจะชวนพี่น้อง ที่ว่ายังไม่รู้ของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกหมู่บ้านทุกตำบลรณรงค์ให้ทำเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจอย่างน้อยๆเรื่องของอาหาร สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนให้กับชุมชน
ปัจจุบันโคกหนองนาสวนลุงน้อย กลายเป็นสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ที่สอนให้รู้จักการใช้ชีวิตร่วมกันกับธรรมชาติอย่างสมดุล ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างแท้จริง